เอาสวัสดีครับ เอาเดี๋ยวเรามาเทสระบบ โอ้เร็ว กดนิดเดียวครับปืดปาดเลยตัวนี้ จวด นี่ดูครับ โอ้มันเร็วครับ เทสโดยนี่ ตะฮโลซิง เว้ยกระโดดเลยนาย อ้าวเอ้ยหมุนหน่อยเอ้ย ไอ้ตะ หมุนรอบไหน หมุนเมื่อไหร่เอวหมุนไหน
ทำมือช่างเอียวไม่เป็นวะ
ฮ่า เดี๋ยวเทสระบบให้ดูครับ เอ้ เจ้าไม่เจ้าเนี่ยดูเอาครับขายครับคำนี้ เบาปิว เอ้ย ลงเร็วมาก นี่ นี่ดันให้ดูเลยครับจวดจ้าด นี่ ดันกองไอ้ตะดันกองกองเอาไว้ตรงนี้แหละ เร็วครับ นี่ตัวยกเนี่ยเร็วมาก แรงด้วย ในช่วงฤดูการทำนานะครับนี่ใครที่มองหาอยู่นะครับนี่ แอล ห้าสิบ นะครับ แอล ห้าสิบ น่าจะประมาณปีหกหนึ่งหรือว่าหกสองนี่แหละ นี่ นี่เล่มทะเบียนนะครับตัวนี้ นะครับจวดจ้าแน่นอนครับหลังคาเนี่ยเขาใส่ไอ ไอตัวยกมันเลยเขาถอดออกนะครับ นี่ความเร็วความแรงของไอ ผานหน้าผานหลังนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับเร็ว รถ เท่าไหร่พันหกร้อยชั่วโมงนะครับพันหกร้อยชั่วโมงคันนี้ รถมือเดียวครับป้ายแดง ออกมาก็ไถแค่ ไร่มันอยู่ประมาณ ยี่สิบไร่ ยี่สิบไร่สามสิบไร่ นอกนั้นไม่ได้รับจ้างนะครับเจ้าของเขา ไม่ได้รับจ้าง เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวโดนไอ้โกไอ้นู่น โอ้ นี่เร็วแรงครับ ควันไม่มี ถือว่ารถใหม่ๆอยู่นะครับนี่ เจ้าของเขาไม่ได้ปลูกมันแล้วเขาเลิกปลูกมัน เขาขายของตลาด เลยเอามาฝากขาย อันนี้เราก็ขายให้ มาติดต่อมาสอบถามรายละเอียดได้ นะครับเบอร์นะครับศูนย์ แปด สอง แปด หก เก้า หก สอง หก สาม นะครับ นี่ ผานใหม่ๆอยู่เลยครับยังไม่ค่อยได้ใช้อะไรเลย ใส่หลังคาก็สวยแล้วครับมันไม่สวยตรงไม่ใส่หลังคาเนี่ย มีระบบยกมันนะครับระบบยกมัน นี่มีให้ นี่เทส เออนี่เลยครับ มีระบบยกมัน ยางก็ยังใหม่ๆอยู่นะครับ เอาใครสนใจก็มาดูมา ต่อรองนะครับนี่ว่าอยู่สี่สิบห้า นะครับคันนี้สี่สิบห้า นี่นี่โทรสอบถามนะครับ นี่ให้พิตะเขาลองเทสระบบนู่นมีตัวยกโอ้แจ๋วแจ๋ว นี่ ยกขึ้นยกลงได้สบายๆนะครับยกได้อยู่ประมาณ ไม่รู้กี่นะครับผมก็ไม่ได้เลยเฮ้ยเฮ้ยดินดินดินร่วง ดินมันติดผาน
โอ้มันจะเปื้อนเหรอ
ถอยไปถอยไป ถอยไปโน่นเลยครับ อ่า อ่า เอาโอเคเอาเทสระบบไปยกอันนี้ให้หน่อยนะ อ่ายกขึ้นยกลงครับ อืม นี่ ดูครับใช้ได้ปกตินะครับตัวนี้ เอายกผ่านหน้าผ่านหลังให้ดู นี่ เร็วโอ้จวดจ้าด นี่ไม่มีสะดุด
แรง
แรงข้างหลัง
เชื่อผม
<laughs> นี่
แม่งคือว่างพันถึงคอป้าป่าไม่ยังกินมา
ครับ นี่ เอา เทสระบบโดยนะครับปิตะโอลอซิ่งนี่
โอเคครับ จบการรีวิว
นี่นะครับใครสนใจก็ โอ้สอบถามได้ศูนย์ แปด สองครับแปด หก เก้า หก สอง หก สาม เออเอาเอาออกให้หมดดิเออ
มันไม่สวยใช่ไหม
เออ เอา นี่ แอล ห้าสิบ ครับ แอล ห้าสิบ ยังไม่ได้ล้างนะครับสีก็จะประมาณนี้ใส่หลังคาไปก็แจ่ม นะครับใหม่ๆนะครับ เอา ใครที่มองหาอยู่ที่อยากจะได้รถไปใช้ในช่วงฤดูการทำนา นะครับจะเข้าฤดูการทำนาแล้ว นี่เอาไปดันดินตามรถไถไอ้รถแมคโครรถดำอะไรก็นี่ได้เลยเพราะว่า คันนี้คล่องแคล่วนะครับคล่อง ใช้งานได้หลายอย่างตอบโจทย์เลยนะครับคันนี้ แอล ห้าสิบ นี่เป็นรถยอดฮิตเลยนะครับ เป็นรถยอดฮิตของ คูโบต้า ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับไม่ใหญ่ไม่เล็ก ใช้งานได้ดี สภาพนะครับ นี่ ออกจากศูนย์บุรีรัมย์ครับบุรีรัมย์ ไม่แท้ นี่ผมให้ดูเลย เอา ตามนี้นะครับพี่น้องใครสนใจก็ มา ต่อรองเอานะครับมาลองรถแล้วก็ต่อรองเอาเลยครับ เอาส่วนคลิปนี้ก็ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ